เอาแล้วก็ผมก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมเข้าสู่รายการปักซูนี่ทีวีเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมปักนะครับผม วันนี้จะมาเล่นเกมในเกมที่ชื่อว่าอะไรไม่รู้นะครับผมเป็นเกมที่เราต้องมากันไอ้ Wither เนี่ยฮะ แล้วก็ปฏิฝั่งตรงข้ามให้มันแตกนะครับผมเพื่อจะได้ กันให้มันมาตี Wither ได้นะครับสุดยอดใช่ไหมล่ะฮะ ครับผมน่าสนใจนะผมอยู่ในเซิร์ฟพิกเซลนะฮะเป็นเซิร์ฟพิกเซลนะ มีเฉพาะเซิร์ฟนี้เท่านั้นนะฮะมันก็เนี่ยฮะ มึงไม่บวกพวกมันนะฮะถ้าบวกมันก็จะมาตี Wither เรานะฮะ ตี Wither เว้ย ตี Wither เว้ยตี Wither ตี Wither ตี Wither ตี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  นี่ฮะ นี่ฮะมันจะเป็นประมาณนี้ฮะ กูตายใช่ไหม บอกกูตายกูตาย ตายนะ มันก็เป็นประมาณนี้นะครับผม สุดยอดใช่ไหมล่ะ เนี่ยฮะ ก็เป็นประมาณนี้นะฮะ มึงจะหนีกูไปไหนหนีไปไหนเฮ้ยโอ้ไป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  ช่วยก็บอกไปนะแล้วก็ช่วยมันบอกไปนะครับผม cooldown ยังไงโอ้โหตายฮะ ผม cooldown ไม่เป็นนะครับอย่างที่บอกไปว่า PVP ไม่เป็นนะครับเดี๋ยวจะมาหล่อย Wither มานะฮะสีแดงกันเลยอะ สีแดงกัน สีแดงมันไม่อยู่นะฮะสีแดงไม่เฝ้าฮะ ไม่เฝ้าบ้านละลูกเฮ้ยมันเฝ้าเยอะเลยเยอะเลย เยอะเลยเยอะเลย อย่ามา อย่ามาเอ้ยอะไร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  ทำไมกูตายวะ นะครับเฮ้ยสีเขียวบ้านมึงอะบ้าน บ้านพี่บ้านบ้าน มากันบ้านหน่อย ใช่เลย นะครับใช่นั่นแหละพี่ ผมเปิดทางให้แล้วนะ1 2 3เอ้าไม่มีเลยนี่หว่า ชิบหายกูเสียธนูฟรีเลย อะไรล่ะพี่อะไรล่ะพี่อะไรล่ะพี่อยากตกเหรอ ผมแม่นนะเว้ยระดับอีสปอร์ตเนี่ย แม่งอีสปอร์ตพวก แม่งฟุกยิงโดนชัดๆเลยเอ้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 ยช่วยบวกครับมาช่วยบวก มึงมาช่วยบวกเนี่ย มึงฮิตกันค่ะ เฮ้ยสีกูสีกู ครับสีผมนะ สีกูจะตายแล้วครับ Wither มันเหลือเลือดขีดเดียว ขีดเดียวจริงๆ สีแดงเลย ฮึบเปิดทาง ไม่ถึง เดี๋ยวฮึบ เออ เอาเหรอ ฮะ เดี๋ยวสีแดงมึงโดนเดี๋ยวสีแดงเอา สีแดงก็ตายแล้วใช่ไหมเนี่ย สีแดงก็ไม่อยู่แล้วอยู่แต่สีเหลือง เออ เฮ้ยตายอ่ะ เอ้ย เฮ้ย โอ้โห แม่เจ้าครับตายฮะ แม่งเอ้ยยังไงก็ไม่รู้นะครับสีแดงแม่งต้องเละเป็นขี้แน่เพราะสีแดงแม่งโหดสัตว์เลย ข้างล่างนี่มีแล้ววะมีไม่มีนะ มันเป็นเหมือนสงคราม Wither นะครับ แบบเหมือนเบสบอลแหละฮะต้องกันนะฮะไม่ให้คนมาตีเราได้นะฮะแต่ประเด็นว่าไอ้ Wither เนี้ยมันจะมีเปอร์เซ็นต์เลือดนะฮะให้ เราตีนานๆเนี่ยถ้ามันยิงเราตายก็คือตายนะฮะไม่มีวันฟื้นนะฮะ โอเค เดี๋ยวเชิญกูไขนะฮะโอเค ครับเราไปเล่นต่อเลยรู้สึกมันมากนะฮะ โอเคนี่นะฮะ นี่ แล้วก็เลือกสีได้นะครับเราอยู่สีอะไรก็เดี๋ยวมันสุ่มเองดีกว่าเนาะเราไม่อยากจะมาเลือกนะฮะเดี๋ยวมันจะนี่ สุ่มเลยพี่สาว สุ่มเลยจ้า นะโอเค อยู่สีเหลืองนะครับโอเคเรามากันเนี่ย Wither ก็ประมาณนี้นะฮะมากันเลย อ้าวเฮีย โอ้มีที่เกมหัวคุย เกมหัวคุย แล้วกันว่าตัวเองอย่างเงี้ยไม่ให้มันตีนะวี กันเธอสิพี่รออะไรแล้ว กันเลย กันอย่างนั้นแหละ เดี๋ยวไปบวกให้ฝั่งตรงข้ามมาห้าว ห้าวอยากบวกนะฮะ เปิดทางโอเค ไป มันตีมันเลย ตี Wither พวกมัน ตี Wither พวกมัน ลูกธนูหมดลูกธนูหมดลูกธนูหมด ลูกธนูหมดจะกูดาวโอ้ โหทีมากแต่โดนระเบิดถังเหรอเฮ้ยสีเหลืองได้เอ้ยไม่ใช่ สีเขียว เฮ้ยทีแม่งสู้ตายว่ะสุดยอดฮะ ไอ้ทีมันสู้ตายมากครับผมมันแบบ อึดอะ ต้องเข้าใจว่าอึดนะฮะมันต้องเข้าใจว่าอึดนะครับไม่ใช่ อะไรเฮ้ย เอ้ย เอ้ยโดนระเบิดอยากโดนระเบิดถังเหรอ เชื่อตีวิธีเร็ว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 เอ้ยเดี๋ยวไปฮะสีแดงเข้าไปแล้วสีแดงเข้าไปแล้ว นะครับก็ตายเฮ้ยสีเขียวไปบ้านแล้วสีเขียวไปบ้าน สีเขียวไปบ้านฮะสีเขียวไปบ้านเลย Wither ไม่ปลอดภัยฮะ ทองเล็งแล้วสีฟ้านะฮะมันห้ามอยากตายฮะ หลบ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  มันเห็นไหมมันเห็นไหมมันเห็น เฮ้ยเฮ้ยเขียวเขียว เฮ้ยมันไม่กันบ้านเลยเอ้ย นี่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 เฮ้ย เฮ้ยเอ้ย เออ โอ้ตายฮะ มาเอาสีเขียวสีเขียวสีเขียวเลยสีเขียวเลย เปิดสีเขียวเลยฮะ ไม่ต้อง สีแดงมันปล่อยออกแล้ว ไม่ออกไปแล้วพี่ เฮ้ย สีเขียวว่ะสีเขียวว่ะ บวกสีเขียวเลย ไปเลย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ มันไม่อยู่บ้าน นั้นฮึบจุด เรียบร้อยฮะสวยงามฮะ ยังไงล่ะทีนี้ยังไงล่ะทีนี้ยังไงล่ะทีนี้ ตายไม่ตายไม่รู้ครับกูทำเตียงมันแตกเรียบร้อยแล้วไม่ใช่เตียง <laughs> wither มันแตกเรียบร้อยแล้วนะครับแพ้นะฮะไม่เป็นไร อย่างน้อย wither ก็แตกนะ <laughs> wither แตก นี่สุดยอดเลยฮะนี่แหละบอกว่าผมไม่ถนัดไอ้พวก PVP ไม่เก่งนะครับแต่ เรียกว่า อะไรวะ เฮ้ยอย่าบอกนั่นเลยแต่สีเขียวอะเฮ้ยสีเหลืองอยู่คนเดียว <laughs> มันเริ่มสีเหลืองแน่สีเหลืองตายแน่แอบไปใต้บ้านแล้ว เฮ้ยมันไปไหนวะไอ้เพื่อนกูหาย เขาไปแอบเหรอวะ บ้าน่า บ้าน่าทำไมน่ะเฮ้ยทำอะไรวะ ไม่เจอเว้ย เป็นไงล่ะไม่เจออะเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะหนูไม่เจออะเป็นไงล่ะ สุดไหมล่ะหาไปเถอะพี่ไม่เจอหรอก กูรู้เพื่อนกูอยู่ไหนแล้วกันล่ะ อย่างคงจะเจอ ไอ้จริงนะผมรู้ว่ามันอยู่ไหนนะ ถ้ามันอยู่บนอ้าวเฮียเฮ้ยแบบมันหายที่นั่นที่แล้วอ่ะ อ๋อนี่แหละ โอ้โหสีเขียวเป็นแชมป์นะฮะสวยงามฮะ Fuck <laughs> หัวร้อนเลยโอเค มาอีกจานหนึ่งแล้วกัน สู่คาเป็นแมนหน่อย สู่คาเป็นแมนหน่อย รู้เขาอยู่สีอะไรกันใช่ไหมสวัสดีค่ะ โอเค สีเหลืองเจ้าเก่าครับ wither อยู่ลึกกว่าเดิมฮะโอเค สีอื่นอยู่ไหนวะสีอื่น สีอื่นอยู่ไหนก็ไม่รู้ เอาไม่ โอ้ยแม่งยากกว่าเดิมอีก ต้องบุกข้ามบ้าน สีเขียวมาสีเขียวมา สีเขียวมา โอ้ยเฮ้ย สีเขียวมาเร็ว เร็ว ร่างกายมันอยากปะทะฮะสองสีมันยังตีฮะสีแดงจะปกป้องเราหรือเปล่า สีแดงได้จะปกป้องหรือเปล่าฮะสีแดงได้จะปกป้องหรือเปล่าฮะสีแดงได้ปกป้องหรือเปล่าฮะสีแดงไม่ปกป้องเปล่า โอ้โห ผิดครับคิดผิดละ สีแดงไม่ได้ปกป้องเราฮะมันจะตีเตียงเขานั่นแหละ นะ แต่ไม่ใช่ตีโอ้ยตี Wither เออเราชินเดี๋ยวมันรอบไปนู้นมาแล้ว อย่าสีใครไม่กันบ้านสีใครไม่กันบ้านสีใครไม่กันบ้าน ไปสิหนูไปสิหนู ไปสิหนูไปสิหนู ไปไหนจ๊ะไปไหนจ๊ะ แน่แน่มียึกมียึกมียึกกูส่งข้ามกลับบ้านเก่าเลย ลุงลุงลุงสีเขียว Wither มันยิงผม Wither มันยิงผม เรียบร้อยครับ สีแดงนี่ขี้แตกเลยนะครับ กูตายด้วยนะฮะไม่เป็นไร เดี๋ยวมันก็ตายนะฮะโอเคเรือสีเขียว เราจะตั้งการได้2ชั้นเลยนะ โอเค การประมาณนี้กัน โอ้ร่างกายแม่งอยากปะทะว่ะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันมีธนูเออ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  อะไร เดินไปไหนหนูเออโอ้โหกูตายเลยใช่ไหม มาตีมันดีมาตีมัน สีกูใช่ไหม ใช่ไหม ไม่ใช่เหรอวะใช่ไหมไม่ใช่เนาะ เฮ้ยไปเอาสีเขียวเลยโอ้มันเต็มเลย เปรี้ยง ตีไม่โดนได้ไงวะ Wither เออโอ้โหสัตว์เลย ผีตีผี <laughs> มาช่วยผีไม่ช่วยคนตีไม่ใช่ผีผีไม่ช่วยคนตีอะ แม่งสุดยอดมากไอ้เหี้ย สีเขียวแม่งจะเอาแม่งร่างสีเขียวแม่งร่างกายอยากปะทะไอ้เหี้ย พังแม่งเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าอย่าในเอ๋ยอย่าเออเอออย่า เอออะไรเรามันแตกไรควาย โง่มึงโง่มาก ไปเดี๋ยวเราไปเก็บสีเขียวกันนะ นั่นแหละ นั่นแหละโอ้ไม่โดน ป่าเอ้ย คู่ดาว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 เก็บคู่เก็บคู่เก็บคู่ไอ้เหี้ย โอ้ย แพ้แล้วนะฮะ เดี๋ยวขังคุกใต้ดินเลยเนี่ย เฮ้ยสีเหลืองแม่งมาเฮ้ยระวังหลัง นายระวังหลัง ก็ ขอจบคลิปไปเท่านี้แล้วกันนะครับ ครับที่บ้านนะผู้ชมงานมิสเตอร์ทีวีก็ อย่าลืมพี่แกกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ฮะ สวัสดีครับบ๊ายบาย ถามว่าทำไมถึงลงคลิปบ่อยนะครับเพราะคอมจะไม่อยู่แล้วนะครับคอมจะต้องไปกรุงเทพ โอเค นะ โอเคไปนะครับบ๊ายบายจุ๊บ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 นะ จุ๊บจุ๊บนะครับโอเคไปละวันนี้อาจจะมีคลิป Minecraft มารีวิวนะ